อ่า
ร้องร้องร้อง
อ่า
ไม่ร้อง
นะ
วันนี้ตำรวจมาเยี่ยมนะ
อืม
เขาจะให้เครื่องแบบด้วยเอาไหม
ไม่เอาเนาะ นี่เห็นแล้วคิดถึงแม่เลยแม่ก็แรงนะวันนี้จะ ก็อยากจะมาเยี่ยมคุณยาย
ตาบอกเขา
นะครับมาให้กำลังใจกันนะเอาเดี๋ยวมอบให้คุณยายอยู่กับใคร
ตา ตา
นะตา
ตา
เอา ถึงว่าจะเอาเครื่องแบบตำรวจ โอ้โหนะตานะสู้ๆนะตานะ
ตาชอบตาชอบ
คุณพ่อผมก็เหมือนกันทั้งพ่อทั้งแม่
เนี่ย นี่ใครเนี่ย
จำได้ไหม
ใครใครล่ะ
ฮะ
ใคร
ถอดหมวกเลย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องจำไม่ได้หรอก
ถอดหมวก
ชื่อ
เอานะมอบกัน
กำลังนึก
เดี๋ยวมอบมอบกัน
อ่าอ่ามอบมอบอ่ะรับรับรับ
มอบกันรับได้เหรอไม่ไหวมั้ง
รับ ได้ได้ได้รับได้ได้
อ่ารับไว้นะเราส่งเลยนะ
จับได้สองมือเนี่ยเนี่ยแหละมือนี้ด้วยอ้าว
เอาเอาเอา เอานะหลวงพ่อ
ขวานะ
นะ สู้ๆนะสู้ๆนะ เอา อ่าพี่มอบกันนะมอบกัน
อ่ะ
รับไว้นะ
จับ
อ่ะไปพวกไป ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกโครงการเป็นกิจกรรมหนึ่งตามโครงการรับอาหารฟรีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับซึ่งเราได้รับงบประมาณสนับสนุนเบื้องต้นเนี่ยจากท่านผบตร จากท่าน ดรบุษบา นะ นายจินดาท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดภูธรตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี โรงพัก นะ สวนพริกไทยปตตรและภาคเอกชน นะครับร่วมกันนำอาหารนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับมามอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงประชาชนผู้เฒ่าผู้แก่นะแล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับเป็นการช่วยแบ่งเบานะครับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากผลพวงจากเชื้อโรคตัวนี้ นะครับก็เป็นแค่อีกจุดหนึ่งแต่เราจะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าจะหมดงบประมาณหรือนะครับประชาชนได้รับการช่วยเหลือจนเพียงพอแล้ว นะครับก็จะบอกว่านะขอให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันก้าวผ่านจุดนี้ไป เราตั้งการไว้ดีแล้วนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเราจะก้าวผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ